สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทานสุกี้ด้วยกันกับเพื่อนๆ ด้วยน้ำจิ้มเผ็ดร้อนนะคะ <laughs> กินกับแม่ไหม
No.
ราดน้ำจิ้มลงไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ มีหมูผักแล้วก็ลูกชิ้นรวมมิตร โอ้ย เนี่ยลูกชิ้น จิ้มน้ำจิ้มเนาะ อยู่ดีๆอากาศก็กลับมาหนาวนะคะทุกคน วันนี้เราก็เลย จัดเมนูแก้หนาวหน่อย อืม ยังร้อนอยู่เลย
What the freak cash, bro?
มันเต็ม มันเต็ม จนปริ่ม เสียงหมาเด้อพี่น้อง นะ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  เสียงช้อนกล เข้ามาหลายคลิปแล้ว แล้วก็มีหมาน้อย หมาน้อยแบนดอน วันนี้เขาเลิกโรงเรียนเร็วค่ะ ช่วงนี้คุณครูมีประชุม ไปเรียนก็เที่ยงวัน ที่อเมริกานี่นะทุกคน เวลาเขาให้นักเรียน เรียนเลิกเรียนครึ่งวันอะ เขาจะให้กินข้าวก่อนนะคะ แล้วค่อยออกมา เขากลัวว่าพนักงาน เขามีเหตุผล อันนี้เราเดาเนาะ <laughs> เขาเดาว่าเขาได้งบขายข้าวมาแล้ว ต้องให้นักเรียนไปซื้อข้าวก่อน เพื่อที่จะให้พนักงานขายข้าวมีรายได้ปกติ ไม่มีผลกระทบ <laughs> อีกเหตุผลหนึ่งคือ ให้นักเรียนไปอิ่มท้องก่อนกลับมาบ้าน <laughs> เพราะข้าวเขาไม่ได้แจกฟรีนะทุกคน มันมีบางคนที่แจกนะ คนที่ รายได้พ่อแม่ผ่านเกณฑ์ ต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ย ถ้าผ่านเกณฑ์เขาจะไม่ให้ ถ้าต่ำกว่าเกณฑ์ ถือว่าคุณเลี้ยงลูกคุณได้ คุณมีความสามารถในการ คือไม่ได้ทุนกินฟรีพูดง่าย ก็จ่ายปกติ ที่โรงเรียนเด็กนะ เขาจะมี ร้านขายขนมด้วยนะทุกคน ที่นี่เขาไม่ให้เด็กถือเงินสดนะจ๊ะ พ่อแม่จะต้องเอาเงิน ใส่ในแบงค์ แล้วก็ให้เด็กไปรูดเอา รูดอะไรก็ได้ ขอให้เงิน อยู่ในวงเงินของคุณอะ แบนดอนนะ คือเวลาไปกับแม่ แม่จะให้ซื้อได้เฉพาะบางอย่างเลยบางอย่างก็ซื้อไม่ได้อะไรเงี้ย แบนดอนเขาไม่มายนะคะ เขาไม่ เขาก็ไม่งอแงนะ แต่พอเขาไปโรงเรียนจะจะเล่าให้ฟัง พ่อเขาโอนเงินใส่บัตรเครดิตเขาใช่ไหม เวลาไปโรงเรียนอะ ลูกฉันช้อปปิ้งขนมมาฝากพ่อทุกวันเลยจ้า เขาก็จะซื้อของเขานะ ช่วงแรกๆเขาก็จะเห่อนะ เขาไม่เคยใช้เงิน ขนมเต็มกระเป๋าเลย ช่วงหลังๆ มันมีช่วงหนึ่ง เพื่อนเขาอะ พ่อแม่เขาไม่เอาเงินเข้าบัตรให้ใช่ไหม รู้ไหมเขาทำยังไง แต่เด็กพวกนั้นนะมีเงินสด ไม่รู้ไปจิกเงินพ่อแม่มาหรือว่า ไปเอาเงินในพิกกี้แบงค์เงินในกระปุกออมสินตัวเองมาหรือเปล่านะ แบนนอนอะพ่อแม่ไม่ให้ถือเงินสด พ่อไม่ให้ถือเงินสดไปโรงเรียน แต่ว่า มีเงินในบัตร หมดเมื่อไหร่พ่อก็เติมให้ แล้วเขาทำยังไงรู้ไหม ขอเคี้ยวก่อนนะ เดี๋ยวลูกชิ้นจะเข้าคอ <laughs> อยากพูดก็อยากพูด และลูกชายดิฉันอะ ก็เอา ก็เอาบัตรน่ะไปรูดเอา ไปรูดเอาของอะ มาขายให้เพื่อนค่ะทุกคน เพื่อนคนไหนที่แบบ พ่อแม่เขาไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ค่าขนมในบัตรเขาอะ คือโรงเรียนเขาไม่ใช้เงินสดไง อืม อันนี้ฉันไม่ได้สอนลูกฉันเลยนะ ลูกฉันทำมาเอง เขาซื้อขนมมา เขาซื้อขนมมาดอลห้าสิบเหรียญเนี่ยเชื่อไหมแบรนดอนเอามาขายถุงละยี่สิบเหรียญ เขาบอกว่าทำไมแบรนดอนได้เงินมาเยอะแยะอะไปเอาเงินมาจากไหนอะไรเงี้ยเราก็ดุลูกใช่ไหม เขาบอกว่าเขาขายขนมที่รูดมา ขนมซองเท่าไหร่แม่ถามว่าซื้อมาซองเท่าไหร่ ซื้อมาดอนเท่าไหร่เนี่ยแหละ เขาบอกว่าไม่ได้ไปบังคับเพื่อนซื้อหรือเปล่าเราก็ กลัวลูกเราไปทำตัวเป็นมาเฟียเนาะเขาบอกว่า ไป หลอกอะไรเพื่อนหรือเปล่าผมไม่ได้หลอก ก็แค่ถามว่าขนมซองเนี่ยฉันอยากจะขายยี่สิบเหรียญดีลไหมอะไรเงี้ย ก็ถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าดีลดีลเอาเงินมา อู้ ทุกคน ฉันห้ามไม่ให้ลูกฉันทำ บอกเอาเงินไปคืนเพื่อนนะเอากำไรเยอะไปเอากำไรนิดๆหน่อยๆก็พอเอากำไรขนาดนี้เดี๋ยวพระเจ้าลงโทษ <laughs> แม่บอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเทวดาจะลงโทษเธอเธอเอากำไรเยอะไป คือแม่จะสอนว่าเวลาขายของอะ เราเอาเขาไปด้วยใช่ไหมเวลาเราขายของอะ
Oh.
เราจะบอกว่า เนี่ย การขายของนะลูก มันจะต้องลงทุน ลงทุนนี่ก็คือเงินที่เราไปซื้อมาไงก็สอนเขาใช่ไหม เขาก็บอกว่า เขาไม่ได้ไปขโมยไม่ได้ไปเอาของใครนะเขาลงทุนของเขาเอง แต่ลงทุนก็คือ เอาเงินในบัตรที่พ่อที่พ่อกับแม่ โอนเข้าบัตรให้อะไรเงี้ย เป็น คือจะบอกอย่างนี้นะทุกคน วิธีการสอนลูกที่ดีที่สุดเนาะ คือทำให้เห็น ทำให้เขาเห็น อย่างโจซีนี่ทำงานนะทำงานตลอดนะ ทำตั้งแต่ โจซีคลอดลูกมาได้อันนี้จะพูดพูดบ่อยนะถ้าใครแบบเป็น เอฟ ซี นี่ก็จะเบื่อแล้วนะ <laughs> คือทำงานตั้งแต่คลอดลูกมาได้ หนึ่งเดือนก็คือกลับไปทำงานเลย แล้วก็ ขายของด้วยขายของนี่จะไปส่งทุกๆวันเสาร์บ้างบางทีก็ไปส่งอาทิตย์ละสองครั้ง มือหนึ่งหิ้วหิ้วคาซีทลูกอ่ะหิ้วอุ้มลูกอ่ะ อีกมือหนึ่งก็เข็นรถเข็น ทำแบบนี้ ตั้งแต่ลูกเกิดอ่ะ ลูกก็เลยซึมซับ เป็นนอนรู้นะ ไปรับเงินเข้าไปออฟฟิศนี้ เวลาไปส่งของ ร้านนี้ รับเงิน ทำไมร้านนี้ถึงไม่ได้เงินทำไมเนี้ยเขาจะรู้หมดเลย ว่าแม่ขายของยังไงเนี่ยเพราะว่าเขาไปมาตั้งแต่เขายังพูดไม่ได้ตั้งแต่เด็กๆเบบีอ่ะ อืม ใครมาช่องนี้แบบว่า พูดมากยังเลยไม่กินอย่างเงี้ยเออถ้าเมนอย่างเงี้ยก็ไม่โกรธนะ มันเรื่องจริง เพราะเพราะว่า ช่องเนี้ยเน้นพูดมากกว่ากิน เจ้าของช่อง ขี้เหงาชอบเมา <laughs> ไม่ถือสากันนะทุกคน ก็ขี้เหงาเนาะอยู่บ้าน ไม่ค่อยมีเพื่อน ทำ